สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะลายไม้นะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังเย็นทั่วถึงนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ขับดีแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ มาลองทดลองขับดูได้เลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยคันนี้ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ถ้าลูกค้าประวัติดีนะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ